สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการตรวจเช็คนะครับ และเปลี่ยนไส้กรองของ Honda Jazz GK ปี 2014 ครับ ก่อนเปลี่ยนนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะถอดชุดนี้ครับ แล้วก็ชุดนี้ มาทำความสะอาดก่อนครับ มันน่าจะสกปรกนะครับ จากการใช้งาน การถอดก็มีพุกนะครับ ตรงนี้ 1 ตัว 2 ตัวครับ แล้วตรงนี้เป็นคลิปล็อก นะครับ แล้วก็อันนี้ 1 2 ครับ แล้วก็สามารถดึงออกมาได้เลยครับ ผมได้ทำการถอดชุดท่อกรองอากาศออกมาเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างจะดำมากเลยครับ นี่ครับ กล้องไม่โฟกัส นี่ครับ มีแต่ฝุ่น นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป ทำความสะอาดก่อน ครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการถอดไส้กรองอากาศนะครับ มาตรวจเช็ค นะครับ มันเป็น รุ่นนี้จะมีคลิปล็อก 2 ตัวนะครับ ถ้าปลดคลิปล็อกตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะทำการปลดให้ดู ครับ แล้วส่วนนี้มันจะสามารถยก นะครับ อันนี้คือหน้าตาไส้กรอง เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับของ ใหม่ดูนะครับ โอ้โห สีแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ อาการของมัน ตอนที่ผมรู้สึก สงสัยว่ามันตันก็คือ มันเริ่มเร่งไม่ค่อยออกครับ แล้วมันรู้สึกว่าอัตราสิ้นเปลืองมัน ได้ตัวเลขที่ต่ำลงครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะทำความสะอาดในชุดนี้นะครับ อาจจะเอาผ้าเช็ด นะครับ แล้วก็ ผมกรณีของผมคือผมมี blower ครับ จะใช้ blower เป่า แต่ผมจะทำการอุดรูท่อ ID ก่อน นะครับ อันนี้ ไหนๆนะครับ ผมก็ถอดออกมาแล้ว ผมจะทำการล้าง เซ็นเซอร์ Airflow ด้วยนะครับ นี่ครับก็คือตัวนี้ การปลดปลั๊กนี่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ แล้วก็น็อต2ตัว ด้านนี้ เซ็นเซอร์ Airflow ผมจะล้างด้วยการใช้น้ำยา Contact Cleaner นะครับเดี๋ยวผมขอทำการถอดก่อน ผมได้ทำการถอด Airflow Sensor มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการฉีดล้าง ด้วยน้ำยานะครับ Contact Cleaner ครับ WD-40 ครับ มันเป็นน้ำยาสำหรับล้างพวกบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์มันจะไม่นำไฟฟ้านะครับ ดูดีๆนะครับ อย่าไปใช้ตัวที่มันเป็นพวก สารหล่อลื่นนะครับ ทำการใส่ฝาครอบอันนี้คีนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกตรงนี้2ตัวครับ ชึบ สาย Airflow Sensor ครับไม่ลืม เก็บสายให้เรียบร้อยครับ ทำการประกอบท่อยางต่างๆกลับคืนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับในการเปลี่ยน กรองอากาศ ของเจ้า Jazz GK คันนี้ครับ ลองดูนะครับทำได้ง่ายๆด้วยตัวเอง นะครับ